บ้านทุ่งทุ่ม ติดน้องเม็ด อ่าเอาอาซิม ติดอาซิมอาซิม หรือว่าจำประตูได้ไหม ได้ไปแล้วนะคะประตูลูกที่สาม ของอาซิมนะคะ ประตูที่สามของบ้านทุ่งอะคาเดมี่ยิงโดยอาซิมค่ะ
ไปลากก่อนไว้ไปลากก่อนไว้ จะลากแล้ว ไหวไหมอ่ะ
อ๋อน้องเซด้าเซด้าขึ้น ยิงไปอีกลูกหนึ่งอ่า ยิงประตูที่สี่โดยอาซิมนะคะ บ้านทุ่งอะคาเดมี่ตอนนี้นำไปแล้ว สี่ศูนย์ยิงประตูที่สี่โดยอาซิม
สำหรับนี้ผลการแข่งขันนะครับ เป็นรุ่นอายุไม่เกิน
บ้านนบนะครับ
สิบเอ็ด ปี ให้กับเรานักที่ของเรานักกีฬาด้วยครับ บางทุ่งอาคาเดมี่กระบี่ครับเจอกับลังกายูไนเต็ดกระบี่ในสนามที่หนึ่ง
อาซิมมาแล้วนะครับอาซิม
สนามที่สองครับ
อาซิมมาแล้วนะครับอาซิมยิงประตูอีกลูกหนึ่ง
ลังกายูไนเต็ดกระบี่นะครับเจอกับอะคาเดมี่กระบี่
เอ
ในเวลาหลังสี่โมงนะครับ
อาซิมยิงไปสามประตูแล้วนะครับตอนนี้บ้านทุ่งอะคาเดมี่
ฝากกำลังใจที่ของนักกีฬาด้วยครับ
ยิงไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ